สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาสาพาไปมูครับผม EP นี้เรามามูกันที่วัดอ่างศิลาอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับผม เจดีย์สมัยอยุธยาเรียงรายกันอยู่ 3 องค์ ซึ่งเจดีย์ดังกล่าวเป็นแบบอย่างที่นิยมสร้างในรัชสมัยของพระเจ้าท้ายสระ นอกจากนี้ส่วนฐานของเจดีย์องค์หนึ่งยังมีการทำลายปูนปั้นเป็นรูปครุฑแบก ซึ่งเป็นลักษณะเด่นแบบหนึ่งของศิลปกรรมในสมัยอยุธยาตอนปลาย วัดอ่างศิลาเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย แบ่งเป็น 2 วัดคือวัดอ่างศิลานอก และวัดอ่างศิลาใน ว่ากันว่าเป็นเพราะมีพระสงฆ์เป็นโรคเรื้อรัง จึงถูกขับออกมาตั้งวัดใหม่อยู่ข้างๆ ในบริเวณเดียวกัน จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้รวมวัดสองวัดเป็นวัดเดียว
รวมเกจิอาจารย์เนาะ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นของหลวงปู่ศรี
อ๋อตรงกลางใช่ไหมฮะหลวงปู่ศรี
อันนี้ก็เป็นหลวงปู่เที่ยงหลวงปู่ยิ้มหลวงปู่แสง
อืม อ๋อ
ตั้งแต่รุ่นก่อน
โอ้โหรุ่นก่อน
หลวงปู่
อืม
สายเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ค้าขาย ห้ามพลาดเลยครับผม วัดนี้ วัดอ่างศิลา
ใช่เจดีย์ตรงนี้ไหมหลวงพี่ที่มีพระกู่อะ
เจดีย์
ไม่รู้ไง
อ๋อนี่มันเป็นเจดีย์นานแล้วเหมือนกันนะแต่นี่ก็มาบูรณะไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ผมถึงก็มาบูรณะ
และวัดนี้ยังมีพระเกจิที่มีนามว่าหลวงปู่ศรี พระวิสุทธิสมาจารย์ หรือนิยมเรียกกันที่รู้จักกันทั่วไปก็คือท่านเจ้าคุณศรี ท่านเจ้าคุณศรีนะครับมีวัตถุมงคลนิยมนะครับผมของท่านก็จะเป็นเหรียญกลมที่เป็นรูปหน้าท่าน แล้วก็เหรียญทรงรูปดาว แล้วก็เป็นพระปิดตาครับผม พระปิดตารูปกระบองไขว้เล็กกระบองไขว้ใหญ่นะครับผม สายเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ค้าขาย ห้ามพลาดเลยครับผม วัดนี้ วัดอ่างศิลา
ที่นี่จะดังเสือ
อ๋อดังเสือเหรอ
ดังเสือครับเสือพระปิดตาเสืออยู่ในโบสถ์เห็นเสือปูแตงมาถือเสือเห็นไหมเสืออย่างนี้นะเสือแบบนี้ไม้โบสถ์เนี่ยไอ้นั่นเนี่ย
อ่าเห็น อ๋อไม้โบสถ์เหรอ
ท่านเป็นอาจารย์ปู่ปานมะกองดานไงท่านเป็นอาจารย์วัดปู่ปานมะกองดานการหลวงปู่อีวัดสัตหีบไปครับ
อืม อ๋อเหรอครับ
เนี่ยเขาจะมีบอก
อื
ปู่แตงเนี่ยในโบสถ์300
ม
กว่าปีแล้วนะ
โอ้โห
ดังไม้ใช้ไม้โบสถ์แกะ
อ๋อไม้โบสถ์
ไม้โบสถ์ก็ลืมมาเก่าๆแกะตัวเสือ ครับ
อืม
ไปกับพระปิดตาก็หลวงปู่หินเนี่ยที่จะดังดังวันนี้
อ๋อหลวงปู่หิน
อันนี้เขามาถ่ายทำนะ
หลีสสิกงพัน
ถูกหลวงคงกระพันแก ศักดิ์สิทธิ์แทงทองเข้ามาแล้วนะ ครับเอามาถ่ายทำให้โปรโมทอยู่
อืม หลวงพ่อโสธรสองมือ
คนหรือมันเหลือน้อยแล้วครับ
อืม
คนมาบูชาไปเยอะมันหลวงพ่อมรณะไปแล้วไง
ใช่ไม่มีให้ดูแล้วนะ
นะครับ พ่อทำไม่ต้องครับใช่ครับ ในพวกนี้ปีใส่ซองกับปี30นี่นะครับเนี่ย
อืม ตัวอะไรเสือ
อันนี้999นะฮะราคาสูงนะตัวละ999ครับ
อืม
หลวงปู่แตงจะมีสองอย่างจะมีเสือกับรูปหล่อฮะถ้ารูปหล่อ499ครับรูปหล่อครับ
อืม เหมือน
เนี่ย
หลวงพ่อปานเลยนะ
ครับเขาออกคล้ายๆเลย
หลวงพ่อปานนี่คือศึกษาที่นี่เลยปะ
ทีนี้เขาจะใช้ยันกอย่าพ่อลงยันกอย่านะ
อ๋อเหมือนกันเลย
ก็ลงยันกอย่าในใจฐานจานการทำกอย่า
อืม ต้นตำรับของหลวงปู่ปานเลยป่ะหรือว่าอ๋อ
ครับ ครับ มันก็เขาท่านเป็นอาจารย์น่ะ ท่านเป็นอาจารย์หลวงปู่ปานอีกทีครับอันนี้หลวงปู่หินนะฮะ
อ๋อ อ๋อหลวงปู่หิน
ครับครับไอ้ใช้ก่อนนะโทษเลยเดี๋ยว
ใช่อ่างศิลา
อ๋อไม่ใช่หลวงพ่อบุญทรัพย์นะหลวงพ่อท่านเนี่ยหลวงปู่หินนี่1 2 3หลวงปู่หินหมดเนี่ยเหรียญครับหลวงปู่หินเนี่ยจะเป็นหลวงปู่หินหมดนะครับครับ
อื ม เรือได้ละ
ครับ
เรือเหมือนหลวงพ่อปานเนี่ย
ก็ประมาณครับ
แกะสลักจากไม้
จะใช้ไม้โบสถ์แกะครับ
ไม้โบสถ์
หรือโบสถ์เก่าๆมาแล้วเอามาแกะนะหลวงพ่อท่านทำไหมครับ
อืม
แต่คนก็นิยมครับ
หลวงพ่อหลวงพ่อหินปะ
อันนี้โบสถ์หลวงพ่อหินนะจะหยิบหลวงผีหลวงปู่หิน
แล้วเนี่ยหลวงพ่อ
อันนี้หลวงพ่อบุญทรัพย์ทำไง
อ๋อพ่อบุญทรัพย์
ปลุกเสกหมดหลวงพ่อบุญทรัพย์แล้วหลวงปู่หินด้วยครับท่านเป็นคนปลุกเสกครับ
อื ม
เป็นคนปลุกเสกหมดเลยครับ
ก็องค์ปัจจุบันนะหลวงพ่อบุญทรัพย์
ครับครับไม่ใช่หมอหน้าภาพไปแล้วท่านหมอหน้าแล้วเนี่ยองค์เนี้ยเนี่ยหมอหน้าเนี่ย
อ้าวมา อ๋อ
องค์ปัจจุบันเขาไม่ได้มีวิชาอะไร เขาไม่เก่งอย่างนี้ครับ
อ๋อแต่หลวง
นะ
ก็ไม่ครับ
พ่อบุญทรัพย์ท่านมี
ครับ
ท่านพอรุ่นสุดท้ายแล้วมั้ง
ท่านเป็น สุดท้ายแล้วท่านไม่มีของไม่มีแล้วครับหมดแล้ว
อ๋อแต่อันนี้ทันอยู่เสือ
42นะเนี่ยอันนี้นี่หมอหน้า 60ทำตั้งแต่42ไงออก
ปี 42
อ๋อ
ครับแล้วก็ปิดตา30เนี่ยพวกนี้30หมดแล้วครับเนี่ยครับ
อืม
ครับเนี่ย30หมดครับ
อันนี้ของวัดเลยไหมคะหรือ
ของวัดนะครับของวัดหมดเลยครับ
อ๋อ
รายได้เข้าวัดเหรอครับ
ครับครับเอาของวัดครับ คนก็นิยมกัน
แล้วบูชาทำอะไรอ่ะบูชาเพื่ออะไรบ้างได้
ทำมา นะฮะ เขาเป็นของ
พุทธคุณ
อันนี้ครับเป็นของเมตตาแคล้วคลาดอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อแคล้วคลาด
ค่ะ
โชคลาภอะไรพวกนี้ครับเป็นของเนี้ยครับ
ไม่ติดตัวองค์เล็กมากเลย
โทรศัพท์ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะ จะโทรเข้าโทรออกเนี่ยมันจะพิมพ์จิ๋วพิมพ์เล็กนะครับมันจะเป็นพิมพ์จิ๋วเนี่ย
เขาเรียกว่าพิมพ์แจกแม่ครัว
ถูกครับ
นี่ไง
ไม่กลัวครับครับใช่
อ่ะแจกแม่
อันไหน
นี่อ่ะพิมพ์เรียกพิมพ์แจกแม่ครัว
สองยัง
เขาจะพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับเนี่ย
พิมพ์แจกแม่ครัว
เนี่ยรุ่น
ทำไมอ่ะทำไม
อ้าวก็แม่ครัวสมัยก่อนผู้หญิงห้อยผู้หญิงห้อยมันตัวเล็กผู้หญิงตัวเล็ก
รุ่นปี 30 พวกนี้สำหรับผู้หญิงแขวนไงฮะ
อ๋อ
น่านะ
เวลาผู้หญิงแขวนเนี่ยจะใส่กรอบไว้นะเขาเรียกรุ่นแม่ครัวเขาพูดถูกนะครับเนี่ยนะรุ่นจิ๋ว
น่าพิมพ์แจกแม่ครัว
นะปีกก้ามนะปีกก้ามคือรุ่นแม่ครัวครับ
อืม ครับ โอกาสหน้าเผื่อ
ครับครับ รุ่น
คนติดตามมาเช่า
ครับไม่เป็นไรครับ
เสือมาแน่นอน
แน่นอน
ลุงบอกเน้นเสือ
เสือครับ
เสือเนี่ย ย้อนยุค
ท้าวเวสสุวรรณนะ
ถ้ารุ่นแรกในแพง
ผมว่าผมจำไม่ได้
หลวงพ่อแตง
ครับหลวงพ่อแตงฮะ ออกพร้อมเสือฮะออกพร้อมกัน
อ๋อออกพร้อมรุ่นเดียวเสือ
รุ่นเดียวกับเสือนะออกพร้อมกันเลยครับเป็นรูปหล่อ
อืม เท่าไหร่นะครับรูปหล่อ
499นะรูปหล่ออันนี้รูปหล่อ499อาจจะถูกกว่าเสือ
อืม
จะไปแพงเสือครับ
อ๋อ ครับ อันนี้ผมว่าช่องลง ไม่รู้ภาพนิ่งเหรอ ไม่เห็นเลยวะ
อืม เผื่อใครอยากมาเช่า
ใช่ ติดต่อลุงได้เลยลุงอยู่ที่นี่ประจำเลยไหมครับ
อยู่ประจำครับ
อ๋อโอเค
ครับ
ติดต่อลุงอะไรครับ
ครับครับ
ให้ติดต่อลุงอะไรชื่ออะไร
ชื่อสมชายครับชื่อสมชาย
สมชายอ๋อ
ครับสมชายครับ
โอเคครับ <laughs> เอาละครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ
ครับครับอันนี้ครับไม่เป็นไรครับครับ
กำลังจะรู้สมชาย